แม่กลับมาแซบกับเราแล้ว กลับมาปัง ชมพู่ อารยา คัมแบ็กขึ้นจอหลังไปคลอดแอบิเกลส่องพัฒนาการ3ทายาท หวานเจี๊ยบผู้จัดการคู่ใจคุณแม่สายแฟซุปตาลูกสามชมพู่ อารยาได้โพสต์คลิป ทีมงานที่รักกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องแม่กันอย่างคึกคัก พร้อมทั้งบอกว่าแม่กลับมาแล้วอย่างยิ่งใหญ่เร้าใจ คลอดลูกสาวคนที่3ไปเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2565 นอกจากนี้ก็ยังได้โพสต์คลิปล่าสุดของ3ทายาทแม่ชมและพ่อน็อตวิศรุตทั้งพี่สายฟ้า พี่พายุ และน้องแอบิเกล พัฒนาการล่าสุดที่ฝาแฝดนั้นโตขึ้นมาก เผลอแป๊บเดียวตัวยืดสูงขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ขณะที่น้องแอบิเกลนั้นก็ดูเลี้ยงง่ายตัวโตขึ้นมากเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านแอฟ ทักษอรก็ดีใจโพสต์ต้อนรับแม่ชมกลับคืนจอ3แซบด้วยว่าแม่กลับมาแซบกับเราแล้วค่ะ3แซบขณะที่ทางด้านแม่ชมเองก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ารัวรัวรัว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ